หลักการที่สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของคุณ หลักการที่สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของคุณ ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะมาดูหลักการข้อแรกกัน ผมขอร้องให้คุณเปิดใจกว้างไว้ก่อนขณะที่อ่านหลักการนี้ จงจำไว้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมหรือใครคนใดคนหนึ่งคิดค้นขึ้นมา แต่เป็นหลักการที่ใช้ได้ผลกับคนนับล้านมาแล้ว คุณเองก็สามารถนำมันมาใช้งานและสร้างผลกำไรให้กับตัวเองได้เช่นกัน แล้วคุณจะพบว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลย หลายปีก่อนผมได้รับเกียรติให้ไปกล่าวปาฐกถาในงานพิธีมอบปริญญาบัตรที่วิทยาลัยเซเลมในเมืองเซเลม ในเมืองเซเลมรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ผมได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นที่คนเราต้องมีปณิธานอันแรงกล้า จนทำให้หนึ่งในนักศึกษาที่กำลังจะจบ เกิดความตระหนักและนำมันไปเป็นหลักการสำคัญแห่งปรัชญาชีวิตของเขา ภายหลังนักศึกภายหลังนักศึกษาหนุ่มคนนั้นได้เป็นสมาชิกสภาคองเกรส และเป็นบุคคลสำคัญในคณะทำงานของประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ เขาได้เขียนจดหมายถึงผม โดยกล่าวถึงทัศนคติของเขาที่มีต่อหลักการแห่งปณิธาน จึงจะปรากฏอยู่ในบทถัดไป ผมขอนำเอาความในจดหมายมาให้อ่าน มันจะช่วยให้ไอเดียที่จะนำรางวัลแห่งชีวิตมาให้คุณ เรียนคุณนโปเลียน กับการที่ผมได้เข้าไปทำงานในฐานะสมาชิกของสภาคองเกรส ทำให้ผมได้มีโอกาสเห็นปัญหาของผู้คนมากมาย ผมได้ให้คำแนะนำซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้คนนับพัน ในปีคศหนึ่งเก้าสองสอง เมื่อคุณได้เดินไปกล่าวปาฐกถาในงานพิธีมอบปริญญาบัตรที่วิทยาลัยเซเลม ขณะนั้นผมยังเป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่กำลังจะจบการศึกษา จากจุดนั้นคุณได้บ่มเพาะไอเดียดีๆลงไปในจิตใจให้ใจของผม มันช่วยให้ผมได้รับโอกาสที่จะทำงานรับใช้ประชาชนในรัฐของผมในปัจจุบันนี้ และจะช่วยให้ผมประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องต่อไปในอนาคต ผมจำได้เหมือนเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ว่า คุณได้ให้คำอธิบายที่แจ่มแจ้งเกี่ยวกับวิธีที่เฮนรี่ฟอร์ดใช้ ทั้งๆที่เขาได้เรียนหนังสือเพียงน้อยนิด ไม่มีเงิน ไม่มีเพื่อนที่จะช่วยคิด แต่เขาก็สามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในชีวิตได้ ก่อนที่คุณจะจบปาฐกถา ผมได้ตัดสินใจในขณะนั้นว่าจะมีจุดยืนของตัวเอง และจะต้องก้าวข้ามอุปสรรค ฝ่าฟันความยากลำบากไปให้ได้ สำหรับคนหนุ่มสาวนับพันที่จะจบการศึกษาในปีนี้ และอีก สองสาม ปีต่อไปนั้น ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องการความช่วยเหลือและการสนับสนุน พวกเขาอยากรู้ว่าในการเริ่มต้นทำงานนั้น ตัวเองจะไปทิศทางไหนและจะทำอะไรดี มีแต่คุณที่สามารถให้คำตอบได้ เนื่องจากคุณได้ให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาซึ่งผู้คนมากมายประสบอยู่ ทุกวันนี้ยังมีผู้คนนับพันในสหรัฐอเมริกาที่อยากจะรู้วิธีเปลี่ยนความคิดเป็นเงินทอง ผู้คนทั่วไปมักเริ่มด้วยการไม่สร้างหนี้และลดค่าใช้จ่าย รอเพียงแต่จะมีใครสักคนช่วยเหลือเขาได้เหมือนคุณ ถ้าคุณตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ ผมจึงอยากเป็นเจ้าของหนังสือเล่มแรกที่ออกจากโรงพิมพ์ พร้อมพร้อมด้วยลายเซ็นของคุณ ด้วยความชื่นชม ด้วยความนับถือ เจนนิง แรนดอฟ จากปีคศหนึ่งเก้าสองสอง นั้นผมได้เฝ้าดูเจนนิง แรนดอฟ ก้าวขึ้นสู่ผู้อำนวยการสายการบินแห่งชาติ ได้เป็นนักผู้สร้างแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ และได้เป็นวุฒิสมาชิกแห่งรัฐเวสต์ เวสต์เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา สามสิบห้า ปีหลังจากที่ผมได้กล่าวปาฐกถาไป มันเป็นความภูมิใจของผมที่ได้กลับมาวิทยาลัยเซเลมอีกครั้งในปีคศหนึ่งเก้าห้าเจ็ด โดยได้รับตำแหน่งอาจารย์พิเศษ และได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวรรณกรรม จากวิทยาลัยเซเลม บทวิจารณ์ บทวิจารณ์ ก่อนที่คุณจะได้เริ่มบทต่อไป ผู้เขียนอยากที่จะกระตุ้นเตือนว่า บทความที่คุณกำลังอ่านนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการรวบรวมทฤษฎีไว้เท่านั้น แต่ยังจะทำให้คุณได้ทุกสิ่งที่ต้องการอีกด้วย หลักการแห่งความสำเร็จทั้ง สิบสาม ประการนี้ ได้รับการพิสูจน์จากบุคคลที่มีชื่อเสียงตามที่นโปเลียนฮิลได้กล่าวอ้างไว้ เทคนิคของเขาให้ผลทางปฏิบัติได้รับยืนยันโดยผู้เชี่ยวชาญ และนักเขียนร่วมสมัยในยุคต่อๆมา ผู้คนมากกว่า หกสิบ ล้านคน ได้จ่ายเงินซื้อหนังสือที่คุณกำลังถืออยู่ในมือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ได้พิสูจน์ถึงความสำเร็จด้วยตัวมันเอง แน่นอนว่าคุณจะเป็นหนี้มันเพราะมันจะสร้างโอกาสให้แก่คุณมากมาย จงอ่านมันและอย่าตั้งคำถาม แต่จงลงมือทำ เพราะถ้าคุณไม่ลงมือทำ อาจคิดว่าตัวเองรู้ดีว่านโปเลียนฮิล หรือ ไม่ก็ตัดสินใจเลือก เลือกหยิบบางส่วนของหนังสือเล่มนี้ เฉพาะส่วนที่คุณเชื่อ แล้วถ้าคุณเกิดไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมา คุณก็จะไม่มีวันรู้ว่าความล้มเหลวนั้นมาจากหนังสือเล่มนี้หรือจากตัวคุณเองกันแน่